Soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward.
เอาละครับก็ขอสวัสดีเหล่า Soldier ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Final Fantasy VII The First Soldier นะครับ เป็นเกมมือถือแนว Battle Royale ที่เพิ่งออกมาใหม่สุดๆร้อนๆเลยนะครับ ไม่กี่อาทิตย์นี่เองนะ โอเคก็เป็นแนว Battle Royale เวทมนต์นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกขอโทษก่อนนะครับสำหรับผมที่ไม่ได้กลับมาทำนานนะสำหรับทำช่องนี้นะครับทำคลิปนะ พอดีงานมันยุ่งมากครับ ก็เลยไม่ได้กลับมา ทำนานมากๆโอ้จะเป็นปีถึงปีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่า <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ พอดีงานมันยุ่งมากเลยนะ ก็เลยไม่ได้มีเวลากลับมาทำให้เลย ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามอยู่จริง ๆ นะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ <laughs> ขอโทษนะครับ โอเค เรากลับเข้ามาสู่เรื่องเกมกันดีกว่านะครับ ก็เป็นเกมแนว Battle Royale เวทมนต์นะครับ ก็ มันแปลกใหม่ดีนะ ปกติ Battle Royale ก็จะมีแต่แบบปืนอะไรมายิงกันใช่ไหมครับ โอ้ แต่นี่มันมีทั้งเวทมนต์ด้วยนะครับ ใช้ดาบเข้าไปฟันหมัดต่อย โอ้โห เป็น Battle Royale สไตล์ใหม่สำหรับเกมมือถือเลยนะ เพราะส่วนใหญ่เขาไม่ชอบทำแบบนี้กันนะ โอเค ก็เกมนี้ครับมี มากมายหลายอย่างเลยนะ มีเวทมนต์แล้วก็มีคลาสด้วยนะครับ ก็แบ่งเป็นแต่ละอาชีพนะ คลาสก็เป็นอาชีพแหละ ก็จะมี 5 อาชีพด้วยกันนะครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ละอาชีพก็จะมีความสำคัญแตกต่างกันนะ ไม่ว่าจะเป็น อาชีพที่1นะครับก็คือ Warrior นะ เป็นนักรบนักสู้นะ เป็นนักรบแหละ อัศวินอ่ะใช้ดาบอ่ะ เอาดาบเข้าไปฟันเขาอ่ะ โอ้โห ผมบอกเลยเจอบ่อยมาก เอาดาบเข้ามาฟันเนี่ย เป็น Warrior นะครับ เป็นคลาสนักดาบเอาไว้ฟันอีกฝ่ายนะ เอาไปฟันก็ได้ แล้วแต่สไตล์คนเล่นเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาคลาสที่2ก็คือคลาสจอมเวทนะครับ หรือคลาสพ่อมดนะ เป็นคลาสที่ใช้เวทได้รุนแรงกว่าคลาสอื่นๆนะครับ แบบคลาสอื่นนี่ปล่อยลูกไฟได้1ลูกนะครับ แต่คลาสจอมเวทนี่ปล่อยลูกไฟได้3ลูก โอ้โห OP ไปไหนนะครับ ถ้าคนเล่นเก่งๆนี่สุดยอดไปนะคลาสนักเวทเนี่ย ผมเจอประจำนะ โอ้โห ก็เป็นคลาสที่สุดยอดมากเลยนะครับสำหรับคลาสนักเวทนะ โอเค คลาสที่3ก็ เป็นคลาสพระนะครับ พระนักสู้อ่ะ ใช้หมัดต่อยอะครับ อย่างนั้นน่ะ มันเป็นพระนักสู้นะครับ หมัดเข้าไปต่อยอีกฝ่าย แถมมี skill ตั้งโล่นะครับ กระสุนไม่สามารถเจาะเข้าได้ง่ายๆได้ทั้งเวทด้วยนะ ต้องยิงเข้าพอสมควรนะ โล่ถึงจะพังนะ จะเรียกว่าโล่หรือเกราะดีเกราะ <laughs> โล่เลยครับนะ skill ส่วนตัวนะ ผมแต่ละสายก็จะมี skill ส่วนตัวของแต่ละคนเหมือนกันนะครับ <coughs> แล้วก็ คลาสที่ 4 ก็คือคลาสนินจานะครับ เป็นคลาสนินจานั่นเอง นินจาก็จะมี skill ที่ทำให้คล่องแคล่วนะครับ ก็เป็นพวกปีนป่ายเก่งอะไรพวกเนี้ยนินจาแหละ ทุกคนรู้จักนินจาไงก็แบบนั้นแหละครับนินจานะ มี skill ที่แบบ ล่องหนอะไรแบบเนี้ย หายกลายเป็นลูกไฟอะทำให้อีกฝ่ายยิงยากขึ้นนะครับ แต่ก็รับ damage เหมือนเดิมนะสำหรับคลาสนินจานะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็เป็นนินจา <laughs> จะมีอะไรมันก็นินจาแหละนะ แล้วก็คลาส ที่ 5 นะครับ ก็คือคลาส Ranger นั่นเองนะครับ เป็นคลาสที่ เน้นใช้ปืนมากกว่าที่ผม คิดนะ ก็แล้วแต่สไตล์คนเล่น บางคนก็อาจจะมาตีระยะประชิดนะแต่ส่วนใหญ่ก็เอาไปยิงไกลนะครับ พวก sniper พวกปืนกลอะไรพวกเนี้ย ยิง support เพื่อนนะครับ คอยสแกนหาศัตรู มี skill สแกนหาศัตรูด้วยนะคลาส Ranger น่ะ แล้วก็จะมี spot ด้วยนะครับแหมมากมาย เหลือเกินนะ โอ้ผมว่าอธิบายก็ไม่หมดอะคลิปเนี้ย <laughs> ระบบการเล่นมันเยอะนะครับ มี monster ด้วยนะในเกมก็มี monster นะครับ มีเก็บค่า EXP มีเปิดกล่อง โอ้โห เยอะแยะ อธิบายคลิปนี้ก็คงไม่จบนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาเล่นให้ดูก่อนนะ ถ้าทุกคนต้องการรู้เรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอเค ก็หมดเรื่องจะพูดแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับพื้นฐานนะครับของแต่ละคลาสนะ โอเค ก็ ตัดเข้าไปสู่ในเกมเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ต้องขอโทษที่ไม่ได้กลับมาทำนานนะ โอเค ตัดเข้าไปสู่ในเกมเลยครับ เอาละครับ ก็ตัดเข้ามาสู่ในเกมกันเลยนะ เกมนี้มันก็จะเล่นได้ 3 คนนะครับ ไม่เหมือน Battle Royale เกมอื่นนะที่จะเล่นได้ 4 คนนะครับ แล้วก็จะเลือกเป็นทีละคนทีละคนนะ ก็คนแรกก็จะได้เลือกก่อนนะครับ นี่เป็นนินจานะคนแรก คนที่ 2 ก็เป็น Warrior นะครับ เป็นนักดาบนั่นเอง คนที่ 3 ก็ผมนะครับ เป็น Ranger นะ เป็นพวก ใช้ปืนอ่ะ spot ศัตรูอะไรพวกนี้ครับ ก็ให้ support นะ โอเค แล้วคนแรกก็จะมีรูปฮออยู่ข้างๆครับ ก็จะได้เป็นคน นำโดดนะครับ หรือบังคับฮอเอง เกมนี้นะครับ คือมันบังคับได้ด้วยนะ มันไม่ใช่บินเป็นเส้นตรงๆนะครับ คือคนเป็นหัวเครื่องสามารถบังคับเลี้ยวได้ โค้งได้ บินต่ำอะไรพวกนี้นะครับ โอ้บินได้แทบจะทั่ว
Let's get this session started.
map เลย อ้าวโดนเลย พูดไม่ขาดคำโดดซะแล้ว แหมไม่ได้กลับมาทำนานนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ ก็พอดีมันติดงานครับ งานมันค่อนข้างเยอะอยู่ ก็เลยได้เพิ่งได้กลับมาทำนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ไปเล่นเกมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงนอกๆเมืองเลยนะ ในเมืองมันอันตราย ลงนอกหาปืนก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปทีหลังนะครับ เพราะเกมนี้มันตายแล้วมันชุบได้ ตายแล้วชุบได้ก็จริงนะครับ แต่ว่า ชุบหนึ่งครั้งได้ <laughs> ใช้เงิน 30 บาทนะครับ ตอนต้นเกมนะ แล้วก็จะเริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนแรกๆมันก็จะหาเงินลำบากหน่อยนะครับ ถ้าไม่เจอพวกกล่องหรือ monster นะ โอเค เจอปืนละ
Orders received.
ค่อยๆฟาร์มไปก่อนครับ อ๋อ แล้วนี่ครับ มันจะมี quest ให้เราทำด้วยมันกระดาษนะครับ quest ตอนนี้ก็คือฆ่า 2 คนนะครับ แล้วจะได้ EP น่าจะใช่นะได้ EP นะครับแล้วเวลก็จะเพิ่มขึ้นนะ นี่จะมีธาตุมีปืนมี skill โอ้โหเยอะแยะเกมนี้เอาในตรงนี้มีคนเปิดกล่องไปแล้วนะครับแสดงว่ามีคนลงตรงนี้นะ น่าจะเข้าไปทางนู้นนะครับไม่เห็นละ
Initiating enemy down.
น่าจะนั่นไงนะโอ้โหเดี๋ยวถอยก่อน
Initiating combat. Defeated.
ไม่มียาครับของไม่พร้อมนะ นี่ตีกล่องคนนี้ก็สามารถหาเงินได้นะครับ นะสำหรับแฟนคลับ
Enemy down.
สำหรับแฟนเกม Final Fantasy ก็น่าจะคุ้นนะครับกับของแบบนี้นะ
Don't keep me waiting.
ก็ โอเคนี่โจกโบนะไอ้ไก่ผมไก่หมายเลขหนึ่งของผมนะครับ
Enemy defeated.
วิ่งไปเลยไก่ลูกพ่อ แล้วก็จะวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อนกันนะเพื่อนยิงกันดุเดือด ก็วิ่งเข้ามาฟาร์มข้างในครับเผื่อมีของดีเหลืออยู่นะ ไก่ตัวนี้ครับก็นะ มาใช้เป็นยานพาหนะในการขี่ได้นะครับ โอ้โกดังตรงนี้เข้าไม่ได้เฉยเลย อ้าวหมดโอเคเราก็ไล่ฟาร์มไปสแกนนะครับ skill ของ Ranger ของผมนะครับก็คือการ เปิดสแกนไปรอบๆนั่นเองนะครับถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ก็จะสแกนครับแล้วก็ถ้ามีพวก monster อะไรพวกนี้มันก็จะจับเป็นสแกนนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยเจอศัตรูเดี๋ยวค่อยอธิบายต่อแล้วกันนะช่วงนี้มันไม่มีศัตรูครับฟาร์มแรกๆนะ ปกตินี่แถวนี้มันเดือดนะตอนแรกๆครับแต่ตอนนี้เงียบมากเพื่อนน่าจะฆ่าหมดแล้วนะครับไง โอเคเราก็ไล่เปิดกล่องไปก่อนนะครับ ฟาร์มนะช่วงแรกฟาร์มมันก็จะเบื่อๆหน่อย ก็นะตรงนี้มันแต่ก่อนมันเดือดนะ เดี๋ยวนี้ก็เดือดแหละแต่ตอนนี้มันไม่มีใครลงไงมันลงที่อื่นหมด ก็ไล่เปิดกล่องไปเรื่อยๆกันนะครับนี่ คือไม่ต้องไป มันก็ไม่เหมือนเกมอื่นนะครับที่มันจะวางอยู่พื้นเสมอไปนะมันก็จะมีกล่องพวกนี้ให้เราเปิดด้วยนะครับมีของข้างในนะ มันคงจะเหมือน Apex นั่นแหละครับนะถ้าคิดนะ ไม่เจอใครวะสแกนละ โอเคแล้วก็วิ่งฟาร์มไปก่อนนะช่วงแรกๆก็จะเบื่อๆหน่อยนะ ไม่เจอใครเลยฮะ เจอแต่เพื่อน spot ตรงนี้ไว้ครับ น่าจะฆ่าไปแล้วนะ ก็วิ่งฟาร์มไปก่อนนะ ช่วงนี้ เจอกล่องก็เปิดครับเปิดหาพวกของดีๆนะ ข
Let's heal up.
องดีๆมันจะเป็นระดับสีม่วงสีอะไรขึ้นครับโอ้นี่ครับมียาด้วยนะ โอเคยาใหญ่เราไม่มีครับทิ้งกระสุนไว้ก่อนนะ
Let's go.
ปาไปให้ มี skill
Monsters?
นี่ครับมีตู้ขายของเนี่ยนะ เราก็เก็บเงินฆ่า monster ได้ปุ๊บก็มาซื้อพวกของจากที่นี่ครับนี่ก็เป็น skill ไฟนะ ยิ่งเราซื้อ skill ซ้ำๆหรือเก็บ skill ซ้ำๆนะครับมันจะ up level นะไปเรื่อยๆให้มันเก่งขึ้นนะ อย่างของผมตอนนี้ก็ up เป็นเวล2แล้วนะครับถ้า up เป็นเวล3มันจะแรงกว่านี้เยอะเลยนี่ กล่องพวกนี้มันก็จะอยู่ตามบ้านครับนี่ปืนม่วง ได้แล้วนะครับ แล้วพวกนี้มันจะโหดกว่าปืนสีฟ้าธรรมดานะ
Go even harder than that.
โอเคเราทิ้งไปเราไม่ใช้ละ เดี๋ยวละปืนก็ใช้กระสุนต่างกันครับอย่างปืนของผมนี่ก็ใช้เป็นกระสุนฟ้าทั้งหมดนะ กระสุนน้ำเงินหรือกระสุนฟ้าเนี่ยนะ โอเคครับ สแกนก็ยังไม่เจอใครอีกนะ เงียบจริงๆเลยไล่ฟาร์มครับตอนนี้ก็แรกๆฟาร์มเพื่อนยิง ทีนี้แรกๆมันก็จะฟาร์มไปก่อนครับฟาร์มหาของโหดนะแล้วก็ไปบวกกันท้ายเกมหรือกลางเกมนะครับไป รอเก็บ airdrop นะ airdrop ก็จะมีของทองให้ใช้ด้วยนะ ของทองนี่มันแรงจริงนี่ครับมี monster เนี่ยนะนี่ เพื่อนฟันโอ้โหเละเลย มีเงินมียานะครับให้เก็บกระสุนพวกนี้ monster นะ เงินพวกนี้ก็ เอาไปใช้ เอาไปใช้ซื้อของนะครับท้ายเกมอย่างที่ผมบอกเอ้ย ไม่ใช่เอาไปใช้ซื้อของตามตู้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับโอเคผมไม่ได้กลับมาทำงาน ไม่ได้กลับมาทำนานนะครับลิ้นพันเลยต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนถ้าเกิดอะไรผิดพลาดก็ตามนะ นี่ก็เป็นสร้อยม่วงนะ ก็มันจะมี item ด้วยนะเนี่ยใส่ปุ๊บจะเพิ่มค่าสถานะดีกว่าของฟ้านะ มีสร้อยทองเนี่ยครับสร้อยทองก็จะดีกว่านะแต่จะเก็บได้ตาม airdrop ซะส่วนใหญ่นะพวกสร้อยทอง โอเคแถวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่มี skill ปุ๊บ ใช้ปุ๊บเห็นไหมครับมี skill พายุนะพายุนี่ปุ๊บจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้นนะครับ เหมาะมากเลยครับสำหรับสาย ranger แบบผมเนี่ย โอเคของก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีตู้ซื้อของอีกแล้ว มีพวกซื้อสร้อยนะครับเงิน80 บาทโอ้180 บาทราคา ก็ไม่มีของที่น่าใช้นะครับ ก็ไปกันเลยเพื่อน โอเคนี่ก็เอ้ยชนอีกแล้วเอาชน ช่วงนี้แรกๆมันก็จะไม่มีอะไรนะครับนะ ชนชนสวยเพื่อน ชนอีกชนอีกไหม โอเคครับ เรียกโจโกโบนะครับโจโกโบของผมนะครับ มันจะมีความสามารถพิเศษนี่ครับมันจะเรียกของออกมาให้เรานะครับเรียกกลับไปนะครับเราไม่ต้องใช้ครับเรา เรียกออกมาเอาของเฉยนะมันเป็นเอฟเฟกต์ของโจโกโบนะครับโจโกโบไก่นั่นไอ้ไก่ ผมเรียกไก่ ส่องดูก็ เงียบเงียบนะครับเราเป็นสาย ranger นะถ้าเราส่องดูแล้วเห็นใครมันจะเป็นสีเขียวนะครับ ตรงนี้มีคนนั่นไงโดดลงมาแล้ว มันหลบขึ้นที่สูงครับขึ้นที่สูง sniper ต้องอยู่ที่สูงนะ บอกเลยไม่พลาด หัวเน้นๆ ขอโทษที่ไม่ได้พูดนะครับมันต้องใช้สมาธิเล็งนิดหน่อยนะ เพราะว่า sniper เกมนี้มันจะ ลูกมันจะยังไงวิ่งช้านิดหน่อยนะไม่นิดหน่อยเยอะเลย นะครับยิ่งเป็น sniper แบบนี้ด้วยนะครับมันวิ่งช้ากว่า bolt action นะ แบบ semi-auto นะ มันจะวิ่งช้ากว่า แบบ bolt action นะครับ แถม damage จะน้อยกว่าด้วยนะ ต้องสมาธินิดหน่อยครับ เพื่อจะยิงต่อเนื่องนะ ก็ขึ้นอยู่กับระยะด้วยนะครับ ยิ่งระยะไกลกระสุนก็ยิ่งย้อยนะ ยิ่งเกมนี้นี่กระสุนย้อยกว่าเกมอื่นที่ผมรู้จักมาเลยนะกระสุนเนี่ย แถมไม่มีที่โล่งนะ โอเค ของก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ กระสุนมันจะย้อยมากๆ นี่ skill ของผมก็ขึ้นเวล3แล้วเป็น skill ไฟนะครับ แรงมากเลยอะ ยิ่งถ้าเล่นคลาสนักเวทนะครับ ยิ่งแรงมันจะปล่อย3ลูกนะครับ โคตรโกงอะ ผมสู้ระยะประชิดไม่ได้จริงๆนะ เจอไฟทีไรเนี่ย
Should I go for Got him!
โอเคขยับก่อน
You can go even harder than that.
ปึ๊บ เอา skill อันตรายไปอยู่ไกลนะครับ มือชอบลั่น <laughs> ลั่นระเบิดไฟใส่ตัวเองเฉยเลยนะ ช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่ ท้ายๆเกมครับ
Let's go to that point.
เหลือ 21 คนแล้วครับ
Let's go to that enemy.
โอเค ศัตรูตรงนี้นะ มันยิงกันอยู่ ต้องครับ มีรวมเนี้ย
Child's play.
ข้าก็จะได้ EP กับได้เงินด้วยนะ ก็จะ drop อยู่ แล้วก็เวลาปกตินะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็น ใช้มีดนะครับ มือเปล่าอ่ะ มือเปล่าหรือใช้มีดนะ ตีแบบถือมีดแบบนี้มันจะวิ่งเร็วกว่าปกตินะ ถ้าผมคิดนะ ก็น่าจะเร็วกว่าถือปืนนะ เอายามาก่อนแล้วกัน โอเคครับ ขึ้นที่สูงกันนะ นี่พายุครับ จะได้ขึ้นหลังคาได้นะ โอเค หาศัตรูนะครับ ได้ยินเสียงปืนมาไกลๆ ยิงจากไหนเนาะ น่าเห็นแล้วแสงปืน นี่ครับ Ranger นะ พอเราซูมใส่ศัตรูแล้วมันจะเป็นขึ้น spot เขียวๆนี่ครับ สะดวกมากเลย หัวเน้นๆ ขอหัว
Now we're talking. One down.
โอ้ย เล็งหัวโดนตัวไม่เป็นไรแก้ได้อยู่ โอเคครับ อีกคนหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เน้นๆ ขอนิ่งๆ เฮ้ย ไม่โด
Now we're talking.
น ซ้ำ ซ้ำ อย่างนี้มันต้องซ้ำ โดน หัวอีก โดนขาก็ได้วะ โอ้ย ก็มันจะลำบากหน่อย เอ้า โดนยิงเฮ้ย ใครยิงเนี่ย ยิงจากไหนเนี่ย เดี๋ยวสแกนนะ ไม่เห็นครับ โอเค ถอย ถอย
Need to heal.
หลบดีจริง ฮิวครับ ฮิว
Let's heal up.
บนเขาไม่เห็นนะ ยิงมาเรื่อยๆเลย
An attack!
โอเคครับ หาก่อน ไอ้นั่นมันลงมาหรือยัง
Under attack.
ยังไง ยิง เอาไม่โดน มันล่วง โดนลงมาเฉย ซ้ำ ซ้ำ แบบนี้มันต้อง ซ้ำ
Another team? Take cover.
ซ้ำแน่นอน
Blown away.
เรียบร้อย หนึ่งศพ ไอ้นี่ก็ยิงจังเลย มันยิงจากไหนเนี่ย หลบกันแล้วกัน ครับ เอาพายุมาก่อนนะ แล้วก็ ฮิวก่อนนะครับ
Need to heal.
เวลาเราใช้ skill ใช้เวทมนต์พวกนี้นะครับ มันจะใช้ MP ด้วยนะ MP ก็จะเป็นหลอดใกล้กับ skill นะครับโอเค สแกนแล้วไม่เห็นใครนะครับ คือหลอดสแกน เอ้ยไม่ใช่ skill สแกนเราก็ไม่ได้ไกลนะครับ ถึงจะเวล3แล้วก็เถอะ อยู่แค่รอบๆตัวไม่ไกลมากนะ โอเค แล้วก็อ้อมๆก่อนนะครับ จะโดนยิงนะ ไม่เห็นใครเลยนะ เงียบ ขึ้นข้างบนนั้นดี ก็พยายาม ซูมไปบนเขาอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ จุดสูงๆนะมันอันตรายมากเลย โดนลุมยิงจากข้างบนนี้นี่แทบจะแบบหลบไม่ได้เลยนะ มันที่สูงอะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น Airdrop นะครับ Airdrop หรือ Supply นะ Supply Drop Airdrop ของเกมนี้นะครับ
Enemy spotted.
จะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะ เอากล่องนี้โดนไปแล้ว มันปล้นไปแล้ว
It's safe.
เอาโอ้ย ใครยิงวะ เฮ้ย โอ้เพื่อนยิง ตกใจ ไม่มีของดีเหลืออะไรแล้วครับ เหลือแต่ปืน ม่วง
Gun marked.
เราใช้กระบอกนี้กัน เพื่อนเอาไป มีมาร์คให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ นะ ตอนนี้เราก็ต้อง ไปหาทำเลดีๆยิงนะครับ ก็ เงียบดีนะแถวเนี้ย หาที่สูงไปซุ่มดูศัตรูกันนะครับ วงยังไม่บีบนะ นี่ ใช้พายุนะครับ ช่วยส่งให้ขึ้นไปสูงๆได้นะ ปึ๊บ เฮ้ย เสียงฝีเท้า ไก่ ไก่
Enemy engaged.
ปาบ โอ้โห แมน
Enemy down.
โอ้ย ล้ม ล้ม ยิง พลาด พลาด เอาพลาด
All right.
โดนสักที
Blown away.
Better keep this up.
โอ้ เรียบร้อย อัพเป็นเลเวล3นะครับ skill spot นะ ไอ้ตรงนั้นมีใครใช้สแกนนะครับ เดี๋ยวขึ้นที่สูงกันนะ ไม่เห็น
Supply drop.
ขึ้นที่สูงกันครับ
Should I go for it?
โอเค
You
ขึ้น ที่สูงนะครับใช้พายุอีกนะ
can go even harder than that.
ปึ๊บ พึ่ม ส่งให้ขึ้นที่สูงกว่าเดิมนะ จะได้หามุมยิงดีๆ ตรงนั้นไม่คนอ่ะ
Enemy engaged.
ไม่กระโดดหลบ จุก ยิง โอ้ ไม่โดนเลย โดนดอกเดียว นอกนั้นไม่โดนอีกเลยอ่ะ skill หลบแพรวๆนะ นี่ครับ ระยะยิ่งไกลนะครับ กระสุนยิ่งเดินทางช้าครับ เนี่ยครับ 300 เมตรอ่ะ ไกลมากเลยนะ ถ้าไม่ใช้ bolt action นี่แทบยิงไม่โดนนะเพราะ semi-auto ผมนี้ มันกระสุนมันย้อยครับระยะยิงมันน้อยนะ ยิง300 เมตรนี่ต้องกะ
Let's go that way.
สูงๆหน่อยนะ หัวเนี่ยปุ๊บโอ้ไม่โดนติดกำแพงอีก
An attack!
ผมไม่โดนเป็นสูงอีกไม่โดนอีก spot ให้เพื่อนละ โอ้ติดกำแพงอีก เอ้ยโอ้โหผมว่าผมเล็งสูงนะ
Need to heal.
ใส่ต้องสูงกว่านี้ โดนยิง
Initiating combat.
หนีก่อนครับ สู้ไม่ไหวนะโอเคโอ้โหตรงนี้เยอะเลย มาเป็นทีมนะโอเคเนี่ยครับ แม่น ป้าบ
Now we're talking.
โดนป้าบเอาไม่โดน นี่ครับถ้าเราส่อง scope เซสตูนะ ไม่โดนโอ้โหหลบดีจริงๆระยะ300 เมตรยิงลำบากมาก มันจะ spot ศัตรูนะเพื่อนเราก็จะเห็นนะเป็นเขียวๆแบบนี้เลย โอ้โห ใครจะยิงได้วะน่ะ หลบอย่างนี้
Initiating combat. I can't stay.
ดูละ ป้าบ
Better hurry.
Now we're talking.
All right.
Blown away.
โดนดาว
Better keep this up.
คนอะ
All right.
โอ้ตายวงแล้วครับ
Closer to victory.
โอเค
You can
นี่อยู่ ที่สูงได้เปรียบนะสำหรับเรานะเป็น
go even harder.
ranger sniper นะครับ คอย spot ให้เพื่อนด้วยนะ เป็นคล้ายๆสาย support ครับเดี๋ยวเข้าวงก่อนวงบีบนะครับ ผมบอกเลยนะวงท้ายเกมอย่างแรงอะ แรงแบบบีบไม่กี่วิก็ตายอะโอ้โหทนไม่ได้หรอกนะ ดูมันจะเคลียร์หมดแล้วครับท่านี้ โอเค เพื่อนเราก็เข้าไปอยู่ในโกดังนะ ผมก็จะ
Let's go that way.
ขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อจะซุ่มยิงก่อนนะ เราเป็นสายยิงนะครับเข้าระยะประชิดนี่เสียเปรียบ ยังอยู่ไหมเนาะ สาย ranger แบบ ผมนี่มันต้องอยู่ที่โล่งๆนะครับ ไว้ยิงศัตรูนะอยู่ที่ระยะประชิดเดี๋ยวโดนเอาดาบมาไล่ฟันนี่แย่เลยนะสู้ไม่ไหวเลย เพราะฉะนั้นเราต้องยิงจากระยะไกลนะครับคอย support ด้วย ไปสิ่งฝีเท้า ไกลมากได้ไง ปั๊บ ไม่โดน โดดหลบอีกจะยิงโดนไหมนะโอ้โหจะหลบขนาดนี้ยอมเถอะ โอ้โหโดดหลบเป็นแมทริก ตรงนี้มี airdrop ด้วยนะเสียงฝีเท้าใกล้มากเลยครับสแกนก่อนนะ มีตัวนี้อยู่ข้างล่าง ไอตัวใกล้ๆนั่น พลาด มันหลบยิงมันหลบยิงเลยเว้ย
Engage.
ไฟเลยแล้วกันไม่เล่นด้วยแล้ว
No! Oh, can't lose!
ออกมาไหมเอาเพื่อนดาวชิบหายละ เพื่อนโดนใครยิงกันเนี่ย พอดีสู้ฝั่งนี้ไม่ทันได้มองนะ
Fought my hardest.
นี่ไง ตรงนั้นสแกนก่อนนะจะได้เห็นทั่วๆนี่ตรงนี้หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัวนะ
Let's heal up.
โอ้โหไม่โดนปืนกลเลยแล้วกันไม่โดนปืนกลเลยแล้วกันสาด ออกมาไหมออกมาไหมเราอยู่ตรงนี้แหละจุดได้เปรียบนะครับ เราลงไปเราเสียเปรียบนะ มันที่แคบนะครับเราอาจจะ โดนลุมก็ได้นะเราต้องอยู่ที่โล่งๆหน่อยที่สูงนะ เพื่อนโดนยิงเราคอย spot ข้างนอกก็แล้วกัน เข้าไปเราจะเสียเปรียบนะครับพวกมันเยอะกว่านะ ตรงนี้หนึ่งคนเฮ้ยตรงนี้หนึ่งคน หลบดีหลบได้หลบดีหลบได้เอาไฟไปเลยไป โดนไป101ตายไหม ลอยลมครับ เดี๋ยว reload แป๊บโอ้โห reload ก็นาน ยิงสดๆเลยแล้วกัน ไม่โดนโอ้โห โอ้ไม่โดนอีก ค่อยๆค่อยๆยิงตายตามไป ข้างในอีก2คนนะ น่าจะเหลืออยู่แค่นี้มั้งหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเรารอกันเผื่อมีใครออกมานะ โอเคช่วยเพื่อนแป๊บ
I can't stay.
เอากระโดดเฉย
Better hurry.
โอเคเข้าไม่ได้ครับวงบีบมันจะออกมาตรงประตูนี้นะ เอาไฟไปดักไว้เลยเวทไฟนะอย่างแรงเวล3ปุ้มกระเด็น หนีอะ ล้มเรียบร้อยโอ้โหวงอย่างแรง ออกมาไหมดักไฟดักอีก ตายไหมตายไหม เหลือใครเนี่ย ชนะแล้วโอ้โหโดนวงบีบ อย่างนี้ก็ได้นะชนะแบบโดนวงบีบนะครับตูโดนวงบีบหมดนะ เก๊กท่า เย่ นี่ครับก็เป็นการเล่น Ranger คร่าวๆของผมนะ ก็คงประมาณนี้แหละครับก็คอยยิงไกลๆ support เพื่อนนะเข้าระยะประชิดนี่เสียเปรียบมากเลยเพราะไม่มี skill ดาบอะไรไว้สู้กับศัตรูนะ สายคอย spot นะ คอย support เพื่อนจากไกลๆอะไรพวกนี้นะคอยยิงช่วยเพื่อน ครับก็ประมาณนี้ครับ นี่เว้ยค่าไป6เว้ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่น Final Fantasy VII The First Soldier ของผมนะครับ กับการเล่น Class Ranger นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะก็เป็นสายซุ่มยิงระยะไกลนะตามสไตล์ของผมนะก็ แล้วแต่คนจริงๆนะครับมันหลากหลายนะมันแล้วแต่สไตล์คนเล่นบางคนก็ เอาปืนกลเข้าไปยิงระยะประชิดสแกนหาพวกนี้นะครับมันก็ แล้วแต่สไตล์นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ต้อง พูดไว้มันคลิปอาจจะยาวหน่อยครับแต่ก็ขอพูดหน่อยครับไม่ได้กลับมาทำนานนะก็ต้องขอโทษทุกคนที่รออยู่ด้วยนะครับนะที่ไม่ได้กลับมาทำคลิปเลย ก็เพราะงานมันยุ่งมากๆนะ มากซะจนไม่มีเวลากลับมาทำคลิปเลยนะครับแต่ผมไม่ได้หายไปไหนนะ ผมก็จะพยายามทำคลิปให้ได้ เร็วๆนะครับ จะพยายามเลยนะ ก็นะครับ ก็คงหมดประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วนะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามด้วยนะครับ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันนะครับทุกคน กุลลักครับ